จะดีไปขนาดไหนครับเมื่อท่านได้เต็มที่กับงานโชคลาภก็มีมานะครับเงินทองครับแน่นอนครับสภาพคล่องเดือนนี้ท่านค่อนข้างที่จะดีแต่อย่าลืมครับเมื่อสภาพคล่องดีปั๊บนะครับเก็บเงินไว้บ้างอย่าเผลอเรอมีสติในการใช้เงินอยากได้ของชิ้นไหนคิดดูก่อนดีๆครับเพราะว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีรู้สึกว่าเฮ้ย มันมาละเงินมันมาละช่องทางเราดูวิธีหาเงินแล้วท่านก็จะหาเงินเพิ่มครับ แล้วหลังจากนั้นครับเงินมาจริงๆแล้วก็ เก็บเงินไว้บ้างนะครับสร้างครอบครัวสร้างฐานะให้มั่นคงครับสร้างความมั่นคงรากฐานให้มั่นคงในการเงินที่ดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่channel ของลับตาครับคลิปนี้ครับเป็นคลิปของราศีตุลนะครับ คนที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมครับถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะมิถุนายนนี้จัดกันไปครับกับไพ่ใบแรกนะครับผมมา ปิ้งปังนะครับ คนที่เกิดราศีนี้บอกเลยว่าช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าเข้มแข็งขึ้นครับนะจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีโอกาสที่จะได้อ่าเขาเรียกว่าลาภลอยเข้ามาเล็กๆน้อยๆอ่ะบอกว่ากันครับคุณผู้ชมครับถือว่ามีโอกาสแล้วบอกเลยว่าถ้าใครนะลืมไปแล้วลืมสมัครงานหรือว่าทำอะไรอะไรความดีอะไรไว้ลืมไปครับสิ่งนั้นมันจะ ย้อนกลับมาสำเร็จผลในช่วงนี้ครับมาเห็นไม้วิเศษไหมครับปิ้งนะถ้าใครสมัครงานอะไรอะไรไว้ อาจจะมีการติดต่อกลับมา อาจจะเป็นข่าวดีของคุณก็เป็นได้นะครับคืออุ้งไงว่าโชคลาภมันจะเกิดขึ้น กับสิ่งที่ไม่ได้คาดหวังครับคุณผู้ชมหวังอะไรยังหวังอะไรไว้แล้วลืมไปแล้วแต่รอบนี้กลับมาครับปั้งเดือนนี้ครับสำเร็จผลมีเข้ามาแน่นอนครับ อือหืออ่ะอันนี้เรื่องแรกนะครับผมมาส่วนไพ่อีกใบหนึ่งครับผมจัดกันไปโอ้โห หากคุณกำลังเริ่มธุรกิจนะครับหากคุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่หากคุณเริ่มทำอย่างใหม่ๆในช่วงนี้ครับบอกว่าราศีนี้ค่อนข้างจะจริงจัง ทำอะไรจริงจังครับคนอยู่ข้างกายของท่านนี่จะรู้เลยว่าเฮ้ยเอาจริงหรือเปล่าวะ นะครับช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่จริงจังไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องการหาเงินใหม่ๆการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆการใช้ชีวิตเก่าแล้วมายูเนียนทำใหม่คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณกระปี้กระเป๋าขึ้นมา มีพลังงานบวกเข้ามาในชีวิตค่อนข้างสูงครับแล้วคุณจะจริงจังกับเรื่องนั้น มากๆเลยเพราะที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่าไปคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันมีความหมายแต่ครั้งนี้ฮะ มันสามารถทำให้คุณนะครับ มี พลังงานบวกเข้ามาในชีวิตและอยากจะทำงานอยากจะทำอย่างนี้อยากจะทำยอดให้มันได้อยากจะอยากจะและมันจะได้ยอดนั้นขึ้นมาครับ น่าก็เป็นไปได้เช่นถ้าใครทำ TikTok อยู่ผมยกตัวอย่างนะฮะ ทำยอดไปทำยอดของนายหน้าไปเอ้ยได้ผลว่ะรอบนี้ฉันจริงจังทำหนักกว่าเดิมนะถ้าขายค้าขายออนไลน์เฮ้ยทำวิธีนี้ว่ะทำต่อไปเอ้ยมันได้เยอะขึ้นมาตั้งใจทำต่อไปครับหรือว่าถ้าพูดง่ายๆว่าคุณรู้จักช่องทางรวยครับ ในในราศีนี้นะไพ่ใบนี้บอกว่าคุณรู้จักช่องทางที่คุณหาเงินมาได้ แล้วยิ่งมากไปกว่านั้นฮะ คุณผู้ชมจะค่อนข้างที่จะเออ มีกำลังใจเฮ้ยมันหาได้ว่ะเราเพิ่มพันถ้าเราเพิ่มเราจะได้เงินเยอะเว้ยจริงใจในการทำครับนี่ต้องขอบอกว่าเอ้ยมันได้ใจนะถ้าขายค้าขายปั๊บจริงใจกับผู้ลูกค้าปุ๊บมียอดมียอดเพิ่มเติมมียอดซื้อซ้ำรู้สึกดีไก่ทำร้านอาหารนะครับทำอาหารรสชาติดีใส่ใจกับเปิ้ลนิดนึงใส่ใจความสะอาดใส่ใจปริมาณนิดนึงครับลูกค้าติดลูกค้ากลับมาต่อนี่คือวิทยาศาสตร์ที่จริงๆนะมันเป็นความใส่ใจของท่าน ในราศีนี้ครับ อู้และเข้มข้นเนาะดีมาสองใบแล้วครับส่วนไพ่ใบที่สามอย่างไรครับผม มาส่วนไพ่ใบที่สามครับบอกเลยว่าถ้าไข่นี้นะฮะในช่วงนี้ที่บอกว่ามีเงินมีทองเริ่มมีโอกาสเข้ามาในชีวิตครับขอเติมมาอีกสักนิดนึงครับนะความมั่นคงของท่านกำลังจะเกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนทางด้านเรื่องความแข็งแรงทางด้านเรื่องการเงิน จากเมื่อก่อนไม่ค่อยจะดีแต่รอบนี้ฮะมาถึงปุ๊บมาเจอความจริงใจเข้าไปครับความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ทำให้ คนที่เกิดราศีนี้ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งเดินทางเป็นเส้นตรงเส้นเดียวครับจะไม่มีอะไรมาวอกแวกจะเป็นคนที่เข้มแข็งในแนวคิดด้วยครับมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะครับจึงนะครับจะทำให้ชีวิตของเราได้ดีขึ้นและมั่นคงครับ อันนี้แหละฮะที่บอกว่าสร้างพลังงานบวกมามานะทำให้ มีเขาเรียกว่ามีมีอ่าเขาเรียกว่าสร้างฐานให้มั่นคงครับ จริงๆฮะนี่จากจากไพ่ใบนี้เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะขออีกใบหนึ่งนะครับพูดแล้วเข้มข้นจริงๆสำหรับราศีนี้ครับไพ่ใบที่สี่ครับผม มา จะดีไปขนาดไหนครับเมื่อท่านได้เต็มที่กับงานโชคลาภก็มีมานะครับเงินทองครับแน่นอนครับสภาพคล่องเดือนนี้ท่านค่อนข้างที่จะดีแต่อย่าลืมครับเมื่อสภาพคล่องดีปั๊บนะครับเก็บเงินไว้บ้างอย่าเผลอเรอมีสติในการใช้เงินอยากได้ของชิ้นไหนคิดดูก่อนดีๆครับเพราะว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีรู้สึกว่าเฮ้ย มันมาละเงินมันมาละช่องทางเราดูวิธีหาเงินแล้วท่านก็จะหาเงินเพิ่มครับ แล้วหลังจากนั้นครับเงินมาจริงๆแล้วก็ เก็บเงินไว้บ้างนะครับสร้างครอบครัวสร้างฐานะให้มั่นคงครับสร้างความมั่นคงรากฐานให้มั่นคงในการเงินที่ดีครับ อย่าหลงละเรื่องการใช้เงินนะครับไพ่ใบนี้บอกมาถึงถึงแม้ว่าท่านได้เงินมาจริงๆ แต่ อ่าเขาเรียกว่ามันก็จะหาเงินไปเร็วเช่นเดียวกันนะครับ <laughs> มันหายไปเร็วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ขอเตือนไว้ด้วยก็แล้วกัน ด้วยความหวังดีครับนะ เข้าใจครับบางครั้งมันโอ้โหทำงานมาทั้งชีวิตเลยอยากได้ ไอโฟน สิบสี่ สักเครื่องนึง มา ครึ่งแสนอ่ะกัดฟันไง แต่ความจริงแล้วมันยังมีอย่างอื่นใช้ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือไตร่ตรองดีๆนะครับ นะใช้เขาเรียกว่า เอาความสะดวกดีกว่านะอันนี้อันนี้บักบักบักกาก้ามข้ามข้ามเส้น แต่ถือว่ามีโอกาสเรื่องราวแบบนี้อยู่นะครับผมอ่ะไพ่ใบที่ห้าครับผม จะดีไปขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับ ถ้าใครเป็นคนที่ขายบ้านขายรถ ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ท่านกำลังฟูฟ่อนเลยทีเดียว คุณรู้วิธีขาย คุณรู้วิธีได้เงินมาบับแปลกเลยทีเดียวนะครับ ที่คุณจะได้เงินกับบ้านและรถนะถ้าใครมีอาจจะเป็นบ้านเช่ารถเช่าก็เป็นไปได้ครับ ขายอะไรรถขายอะไรแต่งบ้านเอ้ยขายอะไรแต่งรถล้อแม็กเอ้ยอะไรเอ้ยซ่อมเปิดร้านซ่อมเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านครับนายหน้า คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเงินมันมามาช่วงนี้ครับ คือราศีนี่ผมดูแล้วโอ้โหพระเจ้า มีความสำเร็จทั้งหมดเลยนะครับ นี่เขาสามใบนี่เลยอะโชคลาภเนี่ยบอกว่ากันนะนะนะจริง ๆ ครับ มาจริง ๆ เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งขอเติมใบอีกใบหนึ่งครับ คุณอาจจะเจอลูกค้ารายเก่าที่คือ ซื้อรถคุณไปแล้ว แล้วก็ชอบใช้บริการของคุณครับ กลับมาย้ำต่อ ซื้อบ้านบอกต่อกัน กลับมาให้คุณได้เป็นนายหน้า จัดเข้าไปอีก เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับนะ เรื่องการหาเงินการหาอย่างเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ สองใบนี่ก็เหลือล้นแล้วนะ แล้วเจอความขยันของคุณอีกนะครับ มันก็เป็นไปได้ที่คุณจะได้คว้าโอกาสนั้นไว้ มีโอกาสนะครับเข้ามาให้คว้าไว้ครับคุณผู้ชมครับ จริง ๆ ครับสำหรับนี่และอีกสำคัญนะครับ ดูไพ่นี้นะอันนี้คือใจไพ่เอานะสองไพ่ใบนี้ผมบอกว่าคุณอาจจะมีโอกาสเสี่ยงดวงนะครับ อาจจะมีเลขบ้านเลขรถเข้ามาเอี่ยว ในแผงเจ็ดตัวก็ได้ <laughs> นะ ผมไม่ได้ชวนให้ลงทุนนะครับ แต่มันมีโอกาสอย่างที่ผมว่าคุณอาจจะได้โชคลาภที่แบบอ่านะ นิดนึงอะนะนะครับ คนเราก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ จะ underground หรือว่าจะข้างบนหรือว่าจะออนไลน์ก่อนแล้วแต่ครับ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรกัน แต่มันมีถามว่ามีโอกาสไหมขอหวังเล็กๆครับ อย่าลงทุนสูงครับ มันแค่หวังเล็กๆนะครับ ก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณได้มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องบ้าน นะครับ แล้วก็รถด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครับ หากคุณได้ดูดูดูแลบริวารนะครับ ลูกน้องอะไรถ้าเขาเป็นเจ้าคนนายคนนะครับ ดูแลลูกน้องดีๆแล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาครับก็คือเอ่อจะได้ผลตอบรับจากลูกน้องก็เป็นไปได้ ลูกน้องก็จะหางานให้ มีการติดต่อมาจากลูกน้อง มีการติดต่อมาจากคนที่เคยชอบเรา อ่าเป็นลูกค้าเก่าเราอะครับ กลับคืนมาครับนะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับผม ส่วนเรื่องความรักครับผมนะเอาไพ่ใบนี้เลยปึ้งใบเดียวเลยบอกเลยครับ ช่วงนี้ถ้าคนโสดเป็นคนที่จริงจังครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ อาจจะมีมาและอาจจะไม่มีมาถ้าใครเข้ามาจริงๆนั่นคือข้ามเส้นข้ามกำแพงที่คุณชอบมาแล้วแหละเอ้ยข้ามกำแพงที่คุณวางไว้แล้วแหละคุณค่อนข้างจะมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเวลาถ้าใครจะเข้ามาหาความรักของคุณเนี่ยเออ คุณอาจจะคุณอาจจะคบเขาได้นานเพราะว่าเขาข้ามกำแพง ของคุณที่คุณตั้งเล่าตั้งทิ้งไว้แล้วนะครับก็ถือว่าเข้ามาป๊บมีโอกาสสัมพันธ์สร้างความรักได้สูงขึ้นครับผมส่วนคนที่กำลังอกหักอยู่นะครับ ส่วนคนที่กำลังอกหักอยู่อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจครับนะ เรา เราเขาเรียกว่าไงเรายิงในตัวของเราเองนะครับเราจะมีอีโก้อยู่นะครับและอีกอย่างหนึ่งเรากำลังเจ็บมานะสักพักหนึ่งแล้วเราจะสร้างกำแพงให้สูงขึ้นกว่าเดิมครับถ้าใครจะเข้ามาในช่วงนี้นะฮะค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้นะครับถ้าใครเข้ามาปุ๊บคนที่เข้ามาเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเขาจะตอบโจทย์คุณในทุกเรื่องจริงๆคุณถึงจะเปิดใจรับเขาเข้ามาครับแล้วคนคนนั้นครับก็สามารถ ต่อยอดได้ใช้คำว่าต่อยอดได้ดีไม่ดีอย่างไรเราบอกว่ากันแต่ต่อยอดได้นะครับผมประมาณนี้นะครับเรื่องความรักก็ประมาณนี้นะอย่างไรเผื่อใจไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วนี่ก็คือการพยากรณ์ของ channel ของลับตาครับใครชอบใจกันอย่างไร subscribe ไว้เรื่องราวแบบไหนมาติ้งนองติ้งนองเด้งขึ้นไปแล้วคุณก็ได้ฟังก่อนได้ปฏิบัติก่อนหรือว่าชอบเสียงผม
อ่าว่ากันไปเลยทีเดียว
นะครับก็ว่ากันไปนะก็ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ส่วนถ้าใครนะฮะ อยากจะดูดวงครับหรือว่าอยากให้ผมพยากรณ์เรื่องราวของท่านนะครับก็ทิ้งวันเดือนวันเกิดเดือนไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปโพสต์ลงไปให้ก็แล้วกันนะครับถือว่าเราพูดคุยกันสนุกสนานกันไปชอบเสียงผมก็อย่างไรก็ว่ากันไปโอเค อย่างไรก็ตามครับอยากจะดูเพิ่มเติมนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะท่านเกิดวันไหนก็สามารถชมในช่องของเราได้นะครับในปีหก สองห้าหกหกนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะลองไปฟังดูพูดคุยกันดูครับโอเคบอกว่ากันแล้วครับอย่างไรครับฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกันแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมขอให้ราศีนี้โชคดีเหมือนดังไพ่นะครับผมเจอกันครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ